สวัสดีค่ะ ทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นิดจะมาอัปเดตผลสอบให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ ว่าสรุปแล้วนิดไปสอบผ่านหรือเปล่านะคะ จริงๆ แล้วนิดไปสอบตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์นะคะ เป็นการยื่นสอบภาษาฝรั่งเศสนะคะ ในระดับ B1 มีคนถามกันเข้ามาว่านิดสอบไปเพื่ออะไรนะคะนิดก็สอบเพื่อยื่นขอสัญชาติสวิสนะคะ หรือว่าสอบเพื่อทำพาสปอร์ตสวิสนั่นเองค่ะ นิดสอบไปวันที่ 8 นะคะ ก็จริงๆผลสอบออกมาได้อาทิตย์กว่าๆแล้วนะคะ ส่งตรงมาที่บ้านเลยทางไปรษณีย์นะ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ทำคลิปอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันเลยนะคะ นิดไปสอบระดับ B1 นะคะ ผลสอบผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนผ่านแล้ว คะแนนเต็ม100นะคะ เขาจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ คะแนนเต็ม100%นะคะ นิดได้อยู่ที่ 93%เลยทุกคนเห็นไหม เห็นไหมคะ นี่คะแนนเนี่ยค่ะ B1 นะ เต็มร้อยได้ 93%ค่ะ จริงๆ ในระดับ B1 นะคะ นิดเคยยื่นสอบไปแล้วเมื่อปี 2020 ตอนที่นิดขอ permit B นะคะ นิดเคยยื่นสอบไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่ว่าตอนนั้นที่นิดยื่นสอบไปนะคะ ทุกคน นิดได้คะแนนอยู่ที่ 93%ไม่ใช่9 69%นะคะ ทุกคน 69%นะคะ ตอนนั้นนิดสอบ B1 ไม่ผ่าน แต่ว่าสำหรับ A2 นิดผ่านนะคะ ก็คือการที่จะทำ permit C นะคะ เราต้องยื่นผลการเรียนนะคะ ถ้าอ่านเขียนก็อยู่ในระดับ A1 แล้วก็พูดสื่อสารฟังเนี่ยนะคะ ในระดับ A2 ตอนที่นิดไปสอบนะคะ นิดก็ยื่นสอบอ่านเขียน A2 แล้วก็พูดสื่อสารนะคะ B1 สรุปก็คืออ่านเขียน A2 นะคะ นิดก็ได้ 93% 93%ค่ะทุกคน คือตอนนั้นนิดสอบผ่านนะ แต่สำหรับ B1 ก็คือไม่ผ่านไม่ได้ B1 แต่ว่าได้ A2 มาแทนก็คือใช้ได้นะคะ ก็คือได้ permit C มาเรียบร้อยแล้ว พอผ่านมาถึงปีนี้นะคะ ปี 2023 นิดก็เลยเกิดความคิดว่าอยากจะทำพาสปอร์ตสวิสนะคะ อยากจะยื่นขอสัญชาติสวิสนะคะ เมื่อก่อนนี้ไม่ได้คิดเลย คิดว่าการได้ permit C มันก็น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับการอยู่อาศัยที่ประเทศสวิสนะคะ ก็คือเราแต่งงานกับคนสวิสนะคะ พอแต่งงานปุ๊บนิดแต่งงานเมื่อปี 2015 เนาะ พอแต่งงานปุ๊บเราก็จะยื่นเรื่องขอใบพำนักที่เป็น permit B นะคะ permit B นี่ก็แล้วแต่คอนโตนเนาะ คอนโตนที่นิดอยู่จะต้องต่อทุกปีนะคะ ก็คือทุกปีต้องยื่นเอกสารไปกับสามีให้สามีเซ็นว่าเรายังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดี ยังไม่ได้หย่าร้างไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เขาก็จะต่อ B ให้เราทุกทุกปีนะคะ ก็คือทุกปีที่เราต้องไปต่อ พอครบ 5 ปีนะคะ เราก็สามารถยื่นขอ permit C ได้กับทาง Kommune นะคะ นิดก็ยื่นขอ permit C ไปตอนนั้นนะคะ ก็ไปยื่นสอบอย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังเนาะก็ยื่นไปก็ได้ permit C มาเรียบร้อยนะคะ การที่ได้ permit C นี่ก็เหมือนคนสวิสทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างคือเหมือนกัน แค่เราไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งเท่านั้นนะคะ ก็นิดคิดว่ามันก็น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับการอยู่อาศัยที่นี่นะคะ แต่ว่าเมื่อ 3 เดือนที่แล้วนะคะ 3 เดือนที่แล้วนิดบังเอิญไปเห็นเหมือนหัวข้อกระทู้ในกลุ่มของคนไทยในสวิตนะคะ ที่พูดถึงการขอสัญชาติสวิตว่ามันสำคัญขนาดไหนว่าทำไมเราถึงจำเป็นต้องทำพาสปอร์ตสวิสนะคะ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะคะ ไม่ได้เหมือนกันแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละครอบครัวเนาะส่วนตัวนิดนะคะนิดแต่งงานกับสามีที่มีอายุห่างกันมาก แล้วก็สามีเกษียณแล้วนะคะ วันหนึ่งที่เราจะต้องกลับไปเที่ยวเมืองไทย เราอาจจะได้กลับไปอยู่นานหรือว่าไปอยู่เมืองไทยนานกว่าปกติ อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าสามียังไม่เกษียณเราอาจจะไปแค่ไปเที่ยวเดือนนึงแล้วก็กลับมา2 เดือนแล้วก็กลับมานะคะ แต่ว่าการที่สามีเกษียณแล้วปุ๊บเราอาจจะได้ไปอยู่ 6 เดือนหรือมากกว่านั้นนะคะ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมนิดถึงทำพาสปอร์ตเพราะว่านิดไปเห็นกระทู้ในกลุ่มของคนไทยในสวิตนะคะ ที่เขาพูดถึงหัวข้อการทำพาสปอร์ตสวิตเนาะมีคนนึงพูดว่าถ้าสมมุติว่าเราถือ permit C นะคะ เราถือ permit C เวลาที่เราจะออกนอกประเทศไปอาศัยที่เมืองไทยหรือประเทศอื่นนะคะ เราจะมีข้อกำหนดว่าเราไม่สามารถอยู่นอกประเทศเกิน 6 เดือนนะคะ นั่นก็คือว่าถ้าสมมติว่าใน 1 ปีนะ ใน 1 ปีห้ามเกิน 6 เดือน นั่นก็คือ 1 ปีมี 12 เดือน ถ้านิดไปอยู่เมืองไทยเกิน 6 เดือน นิดสามารถโดนยึด permit C ได้นะคะ ก็คือเราสามารถโดนเพิกถอน permit C ได้ เพราะว่าเราออกนอกประเทศไปอยู่อาศัยนอกประเทศเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะคะ นั่นก็คือว่าถ้าสมมติวันหนึ่งสามีเกษียณแล้วนี่อยากไปอยู่เมืองไทยนานอยากไปอยู่กับพ่อกับแม่หรือว่าไปใช้ชีวิตที่นู่นเพราะว่ามีบ้านที่ชะอำมีบ้านที่ร้อยเอ็ดอะไรแบบนี้นะคะ แล้วถ้าเราไปอยู่ที่นู่นนานเกินไป เราจะถูกเพิกถอน permit C ได้นะคะ แล้วทีนี้การที่เราจะกลับมาแต่ละครั้งกลับมาเยี่ยมบ้านหรือกลับมาเยี่ยมลูกนะคะ เราก็จะต้องไปขอวีซ่าท่องเที่ยว เพื่อที่จะเดินทางกลับมาที่สวิตนะคะ ซึ่งพอได้ยินหัวข้อนี้นะคะ นี่ก็เล็งเห็นว่ามันคงจะยุ่งยากในอนาคตถ้าเผื่อวันหนึ่งแก่ตัวมาแล้วขี้เกียจไปเดินเรื่องขอวีซ่านะคะ ก็คงจะล่ำลายวุ่นวายมากเลย ก็เลยคิดว่า งั้นทำพาสปอร์ตสวิสดีกว่านะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ การที่เราอยู่ที่นี่ เราสามารถมีสิทธิ์มีเสียงได้เหมือนคนที่นี่ 100%ถ้าเรามีพาสปอร์ตสวิสบางหัวข้อในเรื่องของการเลือกตั้งนะคะ บางสิ่งบางอย่าง มันค่อนข้างจะสำคัญกับชีวิตของเรานะคะหนึ่งเสียงของเราก็มีประโยชน์นะทุกคน ก็เลยตัดสินใจนะคะว่าทำพาสปอร์ตสวิสก็ไม่เสียหายอะไรนะคะ อย่างน้อยๆเราก็มี1พาสปอร์ตไทยที่เราสามารถกลับบ้านเราได้ตอนไหนก็ได้นะคะ แล้วก็2ก็คือพาสปอร์ตสวิสที่เราสามารถกลับมาที่บ้านหลังที่2ของเราได้เสมอนะคะ อย่างนิดทำสวนผักเนาะอยากกลับมาช่วงหน้าร้อนก็มาทำสวนผักขายผักไปหาเห็ดกับป้าดอกไม้นะคะ ช่วงหน้าหนาวก็กลับไปที่เมืองไทยได้พักผ่อนที่เมืองไทยกับสามีก็จะสะดวกมากขึ้นนะคะ มีพี่ๆบางคนนะคะ ถามนิดเข้ามาว่าไปสอบเป็นไงบ้างสอบยากหรือเปล่านะคะ ส่วนตัววันที่นิดไปสอบนะ วันที่นิดไปสอบเลยนิดรู้สึกว่ามั่นใจ เพราะว่ารู้สึกว่าฟังเขารู้เรื่องทุกอย่างตอบคำถามได้ทุกอย่างนะคะ แต่ว่านิดจะมาพูดถึงแนวทางในการสอบแล้วก็ เขาถามอะไรบ้างลักษณะแบบไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวนิดจะมาเล่าในคลิปถัดไปนะคะ ส่วนวันนี้นิดจะรีบไปซื้อของเตรียมของนะคะ จัดกระเป๋าแล้วไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย